ต้มจับฉ่ายสูตรดั้งเดิม ดูพี่น้องดูไอ้ยา น่ากินอย่างแรงนี่ มาดูกันเลยพี่บ่าวก็จะเอาเห็ดหอม มาแช่น้ำเอาไว้ก่อน ก็ ล้างซี่โครงหมูนี่นะ ให้สะอาดเลย ก็ได้ประมาณนี้ ก็เอาซี่โครงหมู มาหั่นนะพี่น้องระหว่างของกระดูกเลย ละแล้วก็ใส่หม้อไว้ พี่บ่าวก็ใส่น้ำลงไป3 ลิตรนะพี่น้อง ใส่เกลือไป2 ช้อนชา ก็ใส่รากผักชี ก็ต้มน้ำส่วนนี้ไปก่อน ผักที่เราจะเตรียมก่อนเป็นอันดับแรก ก็หัวไชเท้านะ แล้วก็เอาไปใส่ในหม้อต้มซุปเลย ใส่หัวไชเท้าลงไปก่อนเลย ในส่วนของผักนะก็หั่นไปเลย ประมาณนี้ก็พอ ในส่วนนี้ก็ตัดออกไปอีกหน่อยนึง ใส่กะละมังไว้เดี๋ยวต้องเอาไปล้าง ต่อมาก็เป็นคะน้า ก็ตัดเอาส่วนปลายออกก่อนเลย ปึ๊บเข้าไป ใส่กะละมังไปเลย ก็ใส่ไปอย่างนี้ก็ต้องปอกมันใช้ที่ปอกแตงก็ได้พี่น้อง ต่อมาก็เป็นขึ้นช่ายนะ แล้วก็ผักกาดกวางตุ้ง หรือว่าผักกวางตุ้งนะแล้วแต่ใครจะเรียกยังไง มาถึงผักที่หายากหน่อยนะ ตรงนี้ก็คือต้นกระเทียม มาก็เป็นกะหล่ำปลี นี่ก็หั่นใหญ่ๆหน่อยพี่น้อง นี่เป็นผักกาดขาว ผักกาดขาวก็มาโทนๆกันนะตัดปลายออกไป ประมาณนี้ก็พอ บางคนก็จะใส่ไอ้กะหล่ำดอกด้วยนะพี่บ่าวก็ใส่ลงไปสักประมาณครึ่ง นี่ก็หั่นใหญ่ๆหน่อยเหมือนกัน ก็ล้างน้ำในส่วนของผักนี้ให้สะอาดเลยพี่น้อง สัก2-3 น้ำนะแล้วก็เอาสะเด็ดน้ำไว้เลย ละประมาณนี้ พอต้มไปสักครู่หนึ่งนะในส่วนของน้ำซุปนี้ก็จะมีฟองแบบนี้ เกิดขึ้นก็ตักออกพี่น้อง มันเป็นเลือดอะนะ ของหมูที่อยู่ในกระดูก เอาละทีนี้พอเดือดแบบนี้แล้วก็เอาเห็ดหอมที่แช่น้ำไว้นะ ก็มาหั่นเป็นซีกๆก็ได้หรือว่าจะใส่ทั้งดอกก็ได้นะแล้วแต่ เมนูนี้พี่บ่าวก็จะไม่ใส่น้ำที่แช่เห็ดหอมนะ เพราะว่ากลิ่นมันจะเยอะเกินไป ก็เอาเห็ดหอมมาใส่ลงไปเลย สิ่งที่พี่บ่าวจะใช้ต่อมาก็เป็นสามเกลือนะรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะแต่พี่บ่าว เอานี้มาตำก่อนนะเพื่อให้มันแกะง่ายนะ ก็จะได้แกะเปลือกง่ายๆละประมาณนี้ พริกไทยดำหรือว่าพริกไทยขาวก็ได้พี่บ่าวก็จะใส่พริกไทยขาวไป1ช้อน รากผักชี ก็ตำให้ละเอียดเลย ละประมาณนี้พี่น้องให้ค่อนข้างละเอียดนะ มานะพี่บ่าวก็จะผัดผักก่อนนะ ก็ใส่น้ำมันลงไปตามด้วยสามเกลือนะ มีความหอมมีความหอม ก็ผัดไปสักครู่หนึ่งนะ ประมาณนี้มีความหอมขึ้นมาก็เอาน้ำตาลปี๊บทำเยอะขนาดนี้นะพี่น้องก็ ใส่สัก2ช้อนได้ ลงมาผัด เดี๋ยวน้ำตาลมันจะละลายเข้ากัน พอน้ำตาลมันเริ่มเป็นฟองขึ้นมาแบบนี้ก็ใส่ซีอิ๊วนะพี่น้อง พี่บ่าวใส่เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอม3ช้อน ละก็มีความหอมขึ้นมาเลย ทีนี้ก็เอาผักทยอยใส่ลงไปพี่น้อง ก็ทยอยใส่เพิ่มลงไป ล้นกระทะเลยพี่น้อง แต่เดี๋ยวมันเหี่ยวลงนะ ผักก็จะคายน้ำออกมาบางส่วนนะพี่น้อง หรือไม่พี่น้องก็สามารถเติมน้ำซุปที่เราต้มไว้ก็ได้ ก็ผัดแบบนี้ก่อนนะพี่น้องสักประมาณ10 นาทีนะ เดี๋ยวมันจะหดลงไหม อีกเตาหนึ่งพี่บ่าวก็ต้มในส่วนนี้ไปสักประมาณ30 นาทีนะก็เตรียมผักแล้วก็ผัดจบพอดีแล้วก็มาใส่ทีหลัง เอาละพี่บ่าวก็ผัดมาประมาณ10 นาทีแล้วพี่น้อง นะผัดไปเติมไปเพราะว่ากระทะเล็กนะ ก็ผักก็เริ่มเหี่ยวแล้วก็เข้ากับน้ำมันแล้วก็ส่วนผสมที่ใส่ลงไปนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่บ่าวก็จะเปลี่ยนหม้อนะ ต้องใช้หม้อใบใหญ่เลย ก็เอาผักนี้ใส่ลงไปเลย ต่อมาก็เอาน้ำซุปนะที่ต้มไว้ใส่ลงไปเหมือนกัน พี่น้องก็เทก็ระมัดระวังนะ มันจะกระเด็นได้ ก็กดพอจมๆ พี่บ่าวก็จะใช้ไฟอ่อนแล้วก็ต้มต่อไปอีก1 ชั่วโมงครึ่งพี่น้อง พอน้ำเดือดแบบนี้ก็ต้องทำการชิมนะพี่น้อง ก็จะใส่เกลือลงไปอีก2 ช้อนชานะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ประมาณนี้ ปริมาณส่วนผสมนี่บอกยากจังพี่น้องสำหรับเมนูนี้นะ เพราะว่าพี่บ่าวทำเยอะ ก็พอเป็นแนวทาง เดี๋ยวพอครบเวลาที่กำหนดมาดูกัน พี่บ่าวก็ต้มไปครบ2 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง ดูพี่น้องดูไอ้ยา น่ากินอย่างเร่งนี่ โหนี่เห็ดหอม หมูก็เปื่อยดีนะ นี่ อันนี้หลุดไปแล้วกระดูก ผักเปื่อยดี หน้าตาออกมาดี ความมันไม่เยอะเกินไปนะพี่น้อง รสชาติเป็นยังไงในตัวนี้นะพี่บ่าวคิดว่า ต้องปรุงกันเองนะพี่น้อง เอาละ ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับเมนู ต้มจับฉ่าย และพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกพี่บ่าวขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยที่รับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง